ร้อนใช่ไหม ก้อย นัตตี้ ดรีม นุ่งบิกินี่เต้นโชว์กลางเกาะสมุย ซัมเมอร์นี้ร้อนพราวพราวก้อย นัตตี้ ดรีม หนีกรุงเทพไปเที่ยวทะเลท้าแดด สำหรับสามสาวยูทูบเบอร์ชื่อดัง ก้อย นัตตี้ ดรีม จัดกระเป๋าเดินทางไปยังเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี โชว์ความป่วน น่ารักสดใส ไม่แคร์ลมร้อน งานนี้นุ่งบิกินี่เต้นโชว์ TikTok เพลง Bang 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 ก้อย นัตตี้ ดรีม พ้องใจกันเต้นสุดเหวี่ยง จนแฟนคลับอดเข้ามาชื่นชมในความน่ารัก เซ็กซี่ไม่ได้ นอกจากนี้สาวก้อยอรัชพรยังได้โพสต์คลิปวิดีโอกิจกรรมโชว์ควงไฟ ริมชายหาดยามค่ำคืนอีกด้วย เรียกว่าการมาพักผ่อนครั้งนี้คงอิ่มอกอิ่มใจสำหรับสาวสาวสาวทั้งสามคนแล้ว แต่ที่ชื่นใจไปกว่านั้น ก้อย นัตตี้ ดรีม ยังได้ลงรูปอวดหุ่นในชุดบิกินี่ นับว่าเป็นภาพที่แฟนๆ รอชมกันเลยทีเดียว เรียกว่าทั้งหุ่นแซ่บหุ่นเซ็กซี่ และแถมความน่ารักนะคะ คือแอดอิจฉาสุดๆ แอดอยากไปเที่ยวทะเล แต่แอดไปบ่ได้ ต้องทำงานงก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 เก็บตังก่อนนะเจ้าค่ะ โควิดระลอกสอง ชีช้ำกระหล่ำปีเหลือเกิน ยังไงก็ไปชมภาพความน่ารักของสาวๆกันก่อนเนาะ ให้หายแบบอ๋ออย่างน้อยก็ได้เห็นความชุ่มฉ่ำชุ่มชื่นหัวใจเนาะ อย่างน้อยถึงไม่ได้ไปทะเล แต่ได้เห็นบิกินี่ก็ยังดี ไปชมคลิปกันเลยดีกว่าค่ะ